บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอะไรอ่ะ เฮ้ยลาบูบูเหรอ่ะเป็นกระเป๋า เป็นไซส์อะไรเหรอกางเกงมวยข้าวเหนียวมะม่วง ใบเท่าไหร่ครับ เฮ้ยนี่ ว้าว ตลาดเยอะมากเลย เดินตรงไหนตรงนี้กันไหมซอยนี้ไหม สามสามตัว สวยไหม เป็นกระเป๋า สวย แก้วพี่ใส่ได้ไหม พี่เก่งผู้ชายผู้หญิงวะ เฮ้ยนั่นไงสวยอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ นี่กางเกงสวยเหมือนกันนะเกงเช้า
เออ นี่เจอแต่ลูกค้าไม่ได้เรื่อง
นี่ชุดนอน โดเรมอนนะ เหมือนชุดคนท้องเลย กระเป๋า อะไรอ่ะพวงกุญแจของฝาก เฮ้ยลาบูบูเหรอ เฮ้ยนี่กระเป๋ากระเป๋าสวยไหม หืม กินไหม ข้าวเหนียวมะม่วง ที่ข้างบนมีไม่กิน กินไหม เหมือนฝนตกเลยวะ เฮ้ยเสื้อสวยอ่ะเนี่ยดูดิ สวยไหม ไซส์อะไรอ่ะ ฮะ นี่ไง มันไซส์อะไรอ่ะ free size หรือว่าอะไรวะ มันเป็น free size หมดเลยนะไซส์ ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบบาท เฮ้ยสวยเหมือนกันนะ สวยเหมือนกันนะ ซื้อฝากก็ได้ ซื้อฝากได้เลย <laughs> กางเกงมวย มวยไทย ตัวเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบสามตัวสามร้อยสามตัวตัวละร้อย เออตัวนี้ก็สวยเลย เออนี่สวยอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูตัวอะไรวะ แมวช้าง สวยไหม
Ayan. Ayan po si Peach for only three hundred fifty pesos. Ayan, three fifty. Ayan, parehas maganda yung ano niya, yung kanina, yung bestseller. And then we have blue color ng bestseller.
พวงกุญแจถุงเท้า เข้มอยากได้แบบไหนครับเฮ้ยนี่เป็นชุดเลยอ่ะ เป็นชุดกางเกงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเล็งไว้ก่อน ตัวน้อย หือ อันนี้กลับอันนี้กลับ หืมขนม วนออกข้างนอกเลย
फोटो फोटो खिच्नु भने फोटो फेरि बिग्रिन्छ। मैले दुई हजार पन्ध्रमा फोटो खिच्दाखेरि बाबाआमाको सर गराएको फोटो
นี่กระเป๋า บี เอ็ม ดับเบิลยู ใบเท่าไหร่ครับ ใบ ฮะ สี่ร้อยห้าสิบ หมดเลยใช่ไหม สี่ร้อยห้าสิบหมดเลย
ไม่เท่า
อ๋อไม่เท่ากัน แก้มยังเหมือนกันเลยปะ เท่าไหร่อะ สองร้อยห้าสิบ ถูกกว่ากันต้องร้อยหนึ่ง อืม นี่เสื้อเด็ก อันนี้อะไรอ่ะหูฟังเหรอ นี่อ่ะกระเป๋า ถุง ขากลับจะหลงเนี่ย
Struggling with research papers or facing writer's block? Meet Jenni A I, your new writing partner. Supercharge your writing with Jenni A I's autocorrect, helping you write ten times faster with auto and text citations. Now see over two million
เ
อันนี้ก็มี หืม คนขายมีแต่แบบไม่ได้มากเลย
Hello, something.
เหรอ
นี่ที่เข้าซอยนี้หน่อย
หืม ซอยนี้ก็ซอยเดิมไงที่เราเพิ่งออกมาเมื่อกี้ ไหน
แต่มันใส่ไม่ได้มันโตแล้ว
นี่เหรอ
ใช่เหรอ
อันนี้ใบหยกอะไรเนี่ย แกลเลอรี่อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ใบหยกสกายอ่ะ
เออว่ะเราเดินมาแล้วจริงๆด้วย
ใช่ไงที่เราเดินอ้อมวนตรงนู้นอ่ะนี่ไงปะ เราต้องเดินตรงนี้แล้วอ้อมมาทางนู้น มันมีแต่คนขายต่างชาติทั้งนั้นเลยมันไม่มีคนไม่มีคนไทย
มัมลูกหมูยา แต่ทางนี้ไม่มีอะไร
เหมือนไม่ได้อยู่ประเทศไทยเลยเหมือนอยู่เมืองนอกเลยไม่รู้ บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย ไปดูร้านแถวๆตรงนู้นก็ได้ที่เราออกมาหรือว่าจะไปเดินวนตรงนี้ก็ได้ นะ อืม
How many, my friend? Two for one hundred, okay.
อันนี้ตึกใบหยกสกายนะครับ อยู่นี่ตรงนี้เลย ตรงไหนที่ว่าถูกอะเสื้อ
ข้างในซอย
อ๋อ ไหนแต่ตัวมันใหญ่พี่ว่าไม่เอาละดูตัวมันใหญ่มาก ไหนไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาไปนู้นก่อน
No, not super. No. But at the sign that they actually have.
นี่ไง one hundred อันนี้ก็ one hundred
One twenty, mara one twenty. And they just kept on going, yeah.
ให้ตัวให้ดีอีกหน่อยเนาะ
No, no. I saw a sausage. But it wasn't very nice.
วันนี้ไม่ได้ขออะไรขอแค่ค่าค่าให้ค่าของเขาวันนี้เล่นคอ ขอเขาไปขอไปเรื่อยๆขอไปเรื่อยๆ ฮัลโหล สิบบาทใช่เหรอ เจ้านั้นเท่าไหร่
จำได้อย่างที่ว่าเสื้อ ซื้อให้น้องอะไร แบบไหนครับ หืม
มันไม่มีสมวัย
หรอครับ
เป็นเดทเลยมันก็มีลายช้างอะไรเยอะ แบบซื้อแบบนี้ซื้อไปซื้อของ แล้วเกิดว่ามันเป็น ลายช้างเนี่ยเยอะจริงๆ โอ้โหที่ลายช้างบานทุกร้านเลยแบบกูหาในเฟซไม่มี
หืม
กางเกงขายาว
กางเกงแบบไหน
อุ้ยแซ่บแซ่บ วิ่งเข้าหาเลยกำลังเปรี้ยวปาก
เนี่ยโอ้ยเนี่ยน้ำแข็งตั้งตั้งสามถุงเนี่ย แล้วมาสี่ถุงใส่ให้มัน
ไอ้นี่ ไอ้ตึกเราใช่ไหม ตึกไหนวะ นี่ไงเนี่ยแบบนี้น่าซื้อ
ใส่ไม่ได้ตัวมันสูง
เหรอ อย่ามองมา
ลาวิ
ได้ได้